สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเจอแบบฝึกกล้ามเนื้อท้องและลำตัวนะครับที่ทุกคนอาจจะต้องเคยเห็นผ่านตามาบ้าง นั่นก็คือ แบบฝึก Russian twist นะครับ Russian twist เนี่ยมันจะเป็นการฝึกกล้ามเนื้อ ส่วนของลำตัวนะครับโดยการ เกร็ง ส่วนหน้าท้องของเราไว้ และทำการบิดนะครับจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งสลับไปแบบนี้นะครับซึ่ง Russian twist เนี่ยมันมีด้วยกันหลายเลเวลซึ่งผมเพิ่งเอาลงแบบ full body ไปเนี่ยแล้วก็มีคนถามว่ามันเอาเท้าปักพื้นได้ไหม งั้นเรามาดูนะครับว่าในบรรดา Russian twist ทั้งหมดเนี่ยมันมีระดับ กี่ระดับนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ย ที่แบบเบาที่สุดนะครับ นั่นก็คือเอาส้นเท้าปักพื้นนะครับเมื่อมันมีการเอาส้นเท้าวางกับพื้นเนี่ยทำให้น้ำหนักของตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ได้มากนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยผมแนะนำให้ใช้อันนี้ก่อน Russian twist เนี่ยมันอาจจะต้อง ใช้ในรูปแบบของการจับเวลาถึงจะได้ผลดีนะครับถ้านับเป็นจำนวนครั้งเนี่ยก็ต้องเล่นจำนวนที่เยอะพอสมควรนะครับและฟอร์มการเล่น Russian twist เนี่ยเราอาจจะจับ kettlebell แผ่นน้ำหนักหรือดัมเบลก็ได้วันนี้ผมแนะนำ เอาแผ่นน้ำหนักมาก่อนนะครับการเริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องเอนตัวของเราลงไปเท่าที่เท้าเราไม่ลอยจากพื้นนะครับสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่เนี่ย เพื่อ 1 ให้กล้ามเนื้อหน้าท้องมันได้ใช้งาน 2 จับแผ่นน้ำหนักมาทำการบิด ในโซนของลำตัวเนี่ยไปด้านข้าง ให้สุดนะครับจนศอกเราเนี่ย ไปถึงด้านหลังแต่พยายามอย่าใช้การเบี่ยงแบบนี้นะครับ Russian twist พยายามใช้วิธีการหมุนนะครับแบบนี้ มันต่างกันนะครับใช้แรงเหวี่ยงเนี่ยมันเป็นน้ำหนักเหวี่ยงทำให้แกนกลางลำตัวเราใช้งานน้อยลงอันนี้คืออันที่หนึ่งนะครับนั่นคือปักกับพื้นปักแบบแน่นอนเลย แล้วหมุนไปนะครับจับเวลา core หมุนตามได้ไหมได้ครับหรือจะอยู่กับที่ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ เกร็งหน้าท้องของเราไว้ตลอดเวลานะครับเวลาที่เราเล่น Russian twist ไม่งั้นน่ะอัตราการใช้งานน่ะมันจะน้อยนะครับต่อไปเมื่อเราเอาปักเหมือนกันแต่ปักขึ้นสูงเนี่ย การถ่ายน้ำหนักมันก็จะมากขึ้นนะครับนี่เป็นเลเวลที่มันสูงขึ้น นะครับสำหรับ Russian twist บิด พยายามนอนลงไปให้มากที่สุดครับ แล้วเกร็งแกนกลางลำตัวของเราไว้นะครับนี่คือ Russian twist แบบที่เสริมขึ้นมานะครับและสุดท้าย Russian twist แบบเต็มๆเลย แบบที่นิยมเล่นเลยก็คือเท้าลอย เมื่อเท้าเราลอยเนี่ยเราต้องใช้กล้ามเนื้อส่วน ท้องล่างเนี่ยในการดึงขาขึ้นด้วยและต้องใช้ลำตัวของเราเนี่ยในการทรงตัวด้วยทำให้มันมีเกิดการใช้งานที่มากและก็หลากหลายนะครับสำหรับ Russian twist แต่ปัญหาก็คือเมื่อเราเท้าลอยขึ้นมาเนี่ย มันจะมีแรงเหวี่ยงฉะนั้นผมแนะนำให้ไขว้กันนะครับเวลาที่เราบิดไปยกตัวอย่างเช่นไปทางซ้ายเนี่ยขาเราออกแรงบิดไปทางขวาเพื่อให้เกิดการสวนของแรงนะครับ ทำให้ การเล่นเนี่ยมันได้ดีขึ้นด้วยนะครับ แบบนี้ทรงตัวดีขึ้นและมุมลึกขึ้นนะครับสำหรับ Russian twist บิดไปเลยครับ สลับด้านกันระหว่างขากับแขน ถ้าเราพยายามจะตรงเนี่ยสุดท้ายเราจะล้มนะครับ นี่คือแบบฝึก Russian twist เล่นง่าย แต่ว่าต้องเข้าใจวิธีการของมันก่อนนะครับ ซึ่งผมขอแนะนำให้เป็นรูปแบบของการจับเวลา 20 วิ 30 วิ 40 วิ 1 นาที ถ้าเรานับครั้งเนี่ย ผมว่า 40-50 ครั้งนู่นแหละครับทำให้เราเนี่ยเหนื่อยนับมากกว่านะครับอ้าวฉะนั้นนะครับวันนี้เก็บไปฝึกกันนะครับสำหรับ Russian twist สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ